เหตุการณ์เทศกาลดนตรีที่อิซซี่ใช้เป็นข้ออ้างในการถล่มพลเรือนชาวปาเลสนั้นทางอิซซี่ได้มีการออกมายอมรับว่าแท้จริงตนเองเป็นผู้ลงมือโดยมีหลักฐานอ้างอิงชัดเจนแล้วแต่ล่าสุดมีกองเชียร์อิซซี่ที่นำภาพการนำเสนอข่าวของเราไปทำอินโฟกราฟิกมีเนื้อหาความว่าอิซซี่ฉายวิดีโอเกี่ยวกับการดับหมู่ฮามาสในวันที่ เจ็ด ตุลาคมลอสแองเจลิสสหรัฐอเมริกาข่าวที่ช่องไทยช่องหนึ่งของบังที่ไทยหัวร้อนเอามาป้ายสีสร้างเรื่องราวในข่าวที่เกี่ยวกับงานเทศกาลดนตรีว่าทหารสังหารผู้คนของตนเองฝ่ายปกป้องดินแดนไม่รู้ไม่เกี่ยวกับงานดนตรีมันคือข่าวเท็จทั้งนั้นเอาแหล่งข่าวมาอ้างอิงในการบรรยายข่าวคนที่ฟังไม่เคยตามไปดูแหล่งข่าวนั้นซึ่งคนละอย่างกับที่เขาลงไว้โดยสิ้นเชิงคนไทยมุดเชื่อทุกอย่างอย่างที่เขาเล่านิสัยใส่ร้ายป้ายสีแล้วยังโยงว่าทหารสังหารตัวประกันในวันที่เจ็ดมีรอยรถถังวิ่งอีกไปดูมาเองวันที่เจ็ดแล้วครับบังทำไมไม่เล่าข่าวที่อ่านมาให้มุดไทยฟังให้หมดและก็มีการพิมพ์ลิงก์อ้างอิงข่าวไว้แหล่งข่าวอ้างอิงที่บังเล่าข่าวหนังสือพิมพ์ฮาริสของอิซซี่ที่ลงข้อมูลหาอ่านได้เองเลยนะคะกองเชียร์อิซซี่พอได้เห็นข้อมูลแบบนี้แล้วกองเชียร์อิซซี่รีบเร่งถึงกับเฮรั่นคอมเมนต์กันอย่างสนุกสนานโอเคถ้ากล้าดิสเครดิตสำนักข่าวเราก็ต้องกล้ารับความจริงนะครับเดี๋ยวบังที่ไทยหัวร้อนจะเล่าให้ฟัง นอกจากอิซซี่จะเป็นนักเผยแพร่เรื่องเท็จสร้างข่าวปลอมและเป็นการละครที่บิดเบือนข้อมูลอย่างไม่ละอายแล้วอาการนี้ดูจะเป็นเชื้อร้ายที่สามารถแพร่เข้าสู่บรรดากองเชียร์หนึ่งเดียวในโลกนั่นคือกองเชียร์อิซซี่ชาวไทยจำนวนน้อยนิดที่ยังติดเชื้อนี้ไปได้อย่างไม่น่าเชื่อจากข้อมูลที่กล่าวหาว่าข้อมูลที่เวทีนิวส์นำเสนอว่าข่าวมั่วนั้นเรามาดูของจริงกันดีกว่าเอาทีละเรื่องครับถ้าดูเผินๆจากข้อความที่ให้ร้ายเวทีนิวส์จะมีการแปะลิงก์ทำดูเหมือนเป็นข้อมูลที่อ้างอิงได้แต่จะมีกองเชียร์สักกี่คนที่จะพิสูจน์ความจริงเราจึงลองกดเข้าไปที่ลิงก์ดูนี่ครับ คือ ส่งลิงก์อะไรมาไม่ทราบครับเหนื่อยใจกับคนกลุ่มนี้ครับเอาละเรามาดูความจริงกันดีกว่ากับสำนักข่าวฮาริสที่เขาพูดถึงนั่นแหละอัปเดตข่าวจริงที่ไม่ใช่ข่าวเก่าที่ตกยุคและเอามาแปะป้ายสีโยนความผิดฝ่ายต่อต้านกันนะครับนี่คือข้อมูลจริงจากสำนักข่าวที่ติ่งอิซซี่คนนี้นำมาอ้างหากกองเชียร์อิซซี่ไม่ชอบอ่านภาษาอังกฤษเดี๋ยวผมจะแปลให้ฟังรายละเอียดของข่าวได้ระบุไว้อย่างชัดเจนมีเนื้อความดังนี้ครับจากแหล่งข่าวของตำรวจฮาริสรายงานเมื่อวันอาทิตย์ว่าเฮลิคอปเตอร์ของอิซซี่ลำหนึ่งได้ยิงชาวอิซซี่ที่มาร่วมเทศกาลนี้ขณะตอบโต้การโจมตีของกลุ่มผู้ปกป้องดินแดนในการประเมินเจ้าหน้าที่ความมั่นคงอาวุโสของอิซซี่ตามบันทึกการสอบปากคำของสมาชิกกลุ่มฮามาสและการสืบสวนของตำรวจเกี่ยวกับเหตุการณ์ดังกล่าวระบุว่ากลุ่มฮามาสไม่มีความรู้เรื่องนี้เกี่ยวกับเทศกาลดนตรีมาก่อนรายงานดังกล่าวได้รวมข้อมูลจากการสอบสวนของตำรวจโดยระบุว่า ผู้เข้าร่วมเทศกาลส่วนใหญ่สามารถหลบหนีได้ เนื่องจากการปาร์ตี้นั้นถูกหยุดไว้ครึ่งชั่วโมง ก่อนมีการโจมตีนัดแรกจะเกิดขึ้น หนังสือพิมพ์ของอิซี่อีกฉบับก็รายงานเกี่ยวกับการตอบสนองทางอากาศของหน่วยต่อต้านการโจมตีกลุ่มปกป้องดินแดนในวันเทศกาลนี้ด้วยครับ เมื่อนักบินตระหนักว่าเป็นการยากที่จะแยกแยะ ระหว่างฮามาสกับชาวอิซี่ บางคนจึงตัดสินใจอย่างเป็นอิสระในเวลาประมาณ เก้านาฬิกาเพื่อใช้อาวุธใหญ่ในการโจมตีครั้งนี้ โดยไม่ได้รับอนุญาตจากผู้บังคับบัญชาการของพวกเขา เพื่อใช้อาวุธใหญ่ในการโจมตีครั้งนี้ โดยไม่ได้รับอนุญาตจากผู้บังคับบัญชาการของพวกเขา เราไม่ถือสาแต่เราต้องชี้แจง ได้ข้อสรุปกันชัดเจนแล้วนะครับ เราจะอัปเดตเรื่องอื่นๆ เพื่อให้พี่น้องชาวไทยได้เห็นความจริงอีกด้านกันต่อ ซึ่งเป็นความจริงที่กองเชียร์อิซี่อาจต้องดิ้น เพราะรับไม่ได้ มันช่างแตกต่างจากข่าวสารที่ฉันเสพมาเหลือเกิน โดยสิ้นเชิง และเวทีนิวส์ก็ไม่ได้เรียกร้องให้ท่านกรี๊ดแต่อย่างใด เพราะเรายังคงเกรงใจคนข้างบ้านของท่านสำหรับปวีนาที่โพสต์ข้อความอินโฟกราฟิกนี้ที่ได้ตั้งคำถามว่าเวทีนิวส์ทำแบบนี้เพื่ออะไร ก็เพื่อให้คนอย่างคุณได้ตื่นรู้ไงล่ะครับ อย่าลืมติดตามข้อมูลข่าวสารที่มีข้อมูลอ้างอิงชัดเจนถูกต้องทุกวันได้ที่นี่เวทีนิวส์ครับ